สวัสดีค่ะ วันนี้ปอจะมาทำวิดีโอนะคะรีวิว skincare routine for summer นะคะอ่ะคนก็ถามว่า เฮ้ยทำไมต้องเปลี่ยน skincare ตามฤดูกาลด้วยหรอ อย่างนี้ก็ เปลี่ยนทีก็ต้องมีหน้าหนาวด้วยสิ หน้าร้อน หน้าฝน หน้านู่นนี่ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะปอจะ เปลี่ยน skincare เนี่ยจะช่วงที่มีปัญหาผิวมากกว่า แล้วช่วงที่เป็นปัญหาผิวบอลเนี่ยชอบเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเท้าความก่อนเลยเปาเนี่ยบางคนนี่ผิวค่อนข้างแห้งแล้วก็ sensitive ก็คือแบบแพ้อะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยง่าย แต่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิวฮอร์โมนหรือพวกสิวอักเสบอยู่เงี้ยจะไม่ค่อยมีก็จะเป็นสิวแบบจำพวกแบบสิวผดสิวผื่นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วช่วงที่เกิดเนี่ยชอบเป็นช่วงหน้าร้อนนะแล้วแบบทำไมต้องเป็นหน้าร้อน เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยอากาศจะค่อนข้างร้อน แล้วบวกที่เราเป็นคนผิวแห้งบางครั้งเรา ดูแลไม่แบบเขาเรียกไม่ทั่วถึงหรือเปล่าหรือแบบบำรุงไม่ถึงอ่ะ บางครั้งมันแห้งไปแล้วอะแล้วก็เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรขนาดนั้น แล้วมันไปแล้วมันพังไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วคือช่วงเนี้ยที่จะมาทำพอดีเพราะช่วงเนี้ยกำลังเกิดปัญหาสิวซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่แล้วแหละ เพราะว่าเนี่ยค่ะก็มีคนเนี่ยทักมาอุ้ยหน้าใสจังเลยใช้นู่นใช้นี่ใช้นี่ใช้นั่นใช้อะไรบ้างจริงๆมันไม่ได้หน้าใสนะก็เลยนะมันเกิดพอดีก็เลย ทำให้ดูเลยแล้วก็ไม่หน้าใสด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ให้ดูผิวหน้าจริงๆ อันนี้คือหน้าสดนะคะ จริงๆกล้องมันดีเกินไปจนไม่เห็นเลยว่ามีสิวอะไรบ้าง เอาเป็นว่า นะต้องขอขอบคุณแสงที่เข้ามาช่วยแล้วก็รู้สึกว่ากล้องวิดีโอเนี่ยมันดูนวลไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปาจะมีรูปนะคะ ประกอบว่าจริงๆแล้วผิวชัดๆเนี่ยมันมีสิวตรงไหนบ้าง มี เขาเรียกมีปัญหาตรงไหนบ้างนะคะ จริงๆแล้วมันมีชัดนะ ชัดๆแต่ว่ามันมองไม่เห็น โอเคทำไมต้องเปลี่ยน skincare ใช่ไหมขอท้าความไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วดีกว่าช่วง ตอนนั้นอยู่แค่ม.ปลาย แล้วช่วงนั้นคือเรายังไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง skincare routine หรือการรักษาผิวหน้าอย่างถูกต้อง ตอนนั้นคือเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผิวตัวเองแห้งนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่แบบผิวไม่ค่อยมัน ไม่ค่อยอะไรเนี่ยเราก็จะแยกแบบว่าฉันผิวแห้งฉันผิวมันผิวอะไร แต่แค่เวลาเราไปเรียนเขาขอแค่หน้าไม่มันระหว่างวันหน้าโอเคอะไรเงี้ยโอเคปอก็พอแค่นั้นเนี่ยก็เหมือนใครตอนนั้นใครว่าไหนดีก็ใช้ ใช้หมดเลยอยากใช้อะไรก็อาจจะเหมือนน้องๆบางคนที่เหมือนตอนนี้นะคะแบบว่าถ้าใครบอกอะไรดีก็ใช้ใช้ใช้จริงๆมันไม่ใช่นะคะเราจะต้องเหมือนศึกษาว่าผิวจริงๆเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะบอกว่าบางคนผิวแห้งอย่างเปาเนี่ยจะไปปรึกษาคนผิวมันแบบให้คนผิวมันอันนั้นดีอันนี้ดีมันไม่ใช่หรือบางคนผิวมันบอกว่าเปาทำยังไงอ่ะแล้วก็มาทำตามเปาบางครั้งก็ไม่ใช่นะคะ ก็ต้องมาดูว่าผิวเป็นไงอ่ะแล้วตอนนั้นนะเป็นช่วงปิดเทอมช่วงนี้เลยค่ะ มีนาเมษาแล้ว คือตอนนั้นอะ ผิวแบบมันเป็นผดขึ้นเต็มหน้าเลยอาจจะยังไม่เยอะเท่านี้แต่ตอนนั้นอะอยู่ดีก็ขึ้นขึ้นขึ้นผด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 แสบมากแบบแสบหน้าไปหมดเลยแสบ แสบแบบง่ายๆนะผิวตอนนั้นอะไม่มีที่หายใจอะมันเป็นสิวผดจนแบบว่าจับไปตรงไหนก็สากก็เม็ดก็ขึ้นก็แสบแล้วสิ่งแรกที่แบบเด็กไม่มีความรู้ทำคืออะไรคือเราสครับหน้าเฮ้ยถ้ามันมีสิวแล้วก็ต้องออกก็ต้องสครับสครับสครับถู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 เป็นไงหนักกว่าเดิมแสบกว่าเดิมแล้วก็แดงกว่าเดิมแบบช่วงนั้นพีคมากแล้วแบบว่าทำอะไรไม่ได้ก็ คิดสิ่งแรกเฮ้ยฉันหาหมอดีไหมเพื่อนบอกว่าไปอันนั้นดีไหมเชนนี่ดีไหมใช้ครีมนู่นครีมนี่แบบ คือตอนนั้นนะผิวหน้าพังคนแล้วก็แบบอะไรก็ได้วะอะไรก็เอาวะอยากหายอย่างเงี้ยแต่ว่ามานั่งคิดนะเพื่อนบอกครีมเซตนั้นอู้หูยเป็นพันอันนั้นอู้หูยเป็นร้อยบางอันอันนี้อันถูกๆแต่แบบมันไม่กล้าใช้อ่ะแล้วยิ่งแบบผิวเราพังไปแล้วเราก็รู้สึกแบบกังวลไปหมดทุกอย่างแล้วก็เวลาจะเข้าคอร์สโอ้โหครั้งนึงเป็นพันน่ะแบบมันเป็นพันแล้วกี่ครั้งอ่ะกว่ามันจะหายใช่ไหมแล้วก็แบบข่าวพวกว่าเลี้ยงสิวบ้างไม่หายบ้างเป็นหนักกว่าเดิมบ้างเรื้อเราแบบก็กล้าไม่กล้าอีกก็กลัวจุดเริ่มต้นคือเปาเนี่ยนะคะ search พันทิปนะคะเว็บไซต์พันทิปแล้วก็ดูเลยใน Google ว่าเฮ้ยเขาทำยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่เปาจัด skincare ของตัวเองในช่วงหน้าร้อนนะคะ น่ะ เอามาเริ่มกันดีกว่าว่าอธิบายไปเยอะแล้วเนาะว่าช่วงหน้าร้อนนี่เปาทำอะไรไปบ้างใช่ไหม ตอนนี้คืออย่างที่บอกกับผิวเป็นอย่างนี้สิ่งแรกเลยเนี่ยที่จะทำคือเปาจะโละ เขาเรียกนะยังไม่ถึงกับโละอ่ะคือเหมือนเก็บไปก่อนแบบว่าอย่างพวก whitening โฟม scrub ที่เปาใช้เป็นประจำในหน้าอื่นๆเนี่ยก็จะเก็บหมดเลยคือแบบยังไม่ใช้คือทำไมถึงไม่ใช้ whitening เนี่ย whitening ก็คืออะไรบางคนยังไม่รู้นะคะ whitening ก็คือเหมือนพวกครีมที่มีเขาเรียกสาร whitening ก็คือทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสขาวอะไรก็ที่ว่าไปนะคะไม่ ครีม whitening เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีวิตามิน B3 นะถ้าฟังไม่ผิดนะคะก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวปอจะหยุดใช้ไปก่อนเพราะว่าถ้าผลัดเซลล์ผิวแล้วผิวเรายังบอบบางอยู่ยังอ่อนแออยู่เป็นสิวอยู่การใช้ whitening ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นนะคะอาจจะทำให้มันแย่ลงด้วยซ้ำฉะนั้นปอจะหยุดใช้ครีมเป็น whitening หมดเลยนะคะที่ปอใช้อยู่นะคะแล้วก็ปอจะไม่มีการสครับหน้าเด็ดขาดสครับหน้าคือที่เป็นเม็ดๆบีบๆนะคะมันสครับจะทานาคาหรือจะอะไรปอไม่ใช้เลยนะคะปอหยุดทุกอย่างเพราะว่ายิ่งเราไปเสียดสีกับผิวมากเท่าไหร่นะคะผิวเราก็จะยิ่ง โดนทำร้ายมากเท่านั้นก็จะยิ่งบอบบางด้วยมือของเราเนี่ยจะหยุดแล้วโฟมนะคะโฟมแบบบางคนเวลาล้างหน้าเนี่ยชอบให้ feeling แบบโฟมที่แบบ clean ไปเลยเหมือนว่าปื๊ดปื๊ดแบบว่าสะอาดอะไรเงี้ยเราก็จะหยุดใช้โฟมประเภทนั้นนะคะเพราะมันจะมีกรดเขาเรียกว่ากรดเบสอะไรเงี้ยที่ เขาเรียกนะทำให้ความมันเนี่ยหลุดออกไปเยอะเยอะเกินไปแล้วซึ่งตอนนี้ผิวเราแห้งขนาดนี้เราไม่ควรจะใช้โฟมที่มีกรดเบสที่ทำให้รู้สึกมันแห้งเกินไปนะคะเราก็จะเปลี่ยนทุกอย่างช่วงนี้โดยเราจะเริ่มอย่างแรกเลยเราจะเปลี่ยนโฟมไปแล้วอย่างที่บอกเราก็จะเปลี่ยนมาใช้โฟมตัวนี้นะคะของ Physiogel อันนี้คือ เปาไปซื้อมาเมื่อวานเลยเพราะว่าของเก่าเปาหมดก็เลยซื้อเลยแล้วกันไหนๆก็ถึงเวลาที่ต้องซื้อแล้ว โฟมตัวนี้นะคะ เขาจะเหมือนแบบเป็นน้ำเป็นแบบอย่างเงี้ย แป๊บนึง เป็นน้ำใสๆไม่มีฟองนะคะอย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำใสๆไม่มีฟอง ดูเหมือนเป็นเมือกๆหน่อยๆอะไรเงี้ย กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะมัน feeling หลังล้างออกอ่ะมันก็รู้สึกแบบเอ้ยบางคนแบบเคยใช้โฟมแบบขัดขัดถูๆมามันก็รู้สึกเฮ้ยไม่สะอาดเลยแต่จริงๆมันสะอาดแล้วนะปอคิดว่ามันสะอาดแล้วแต่ว่ามันจะอ่อนโยนสำหรับผิวหน้าที่กำลังแบบ มี สงครามปะทุรกรรมอยู่บนหน้านะคะก็โอเคดีขึ้นปอก็จะเปลี่ยนมาใช้โฟมนี้ชั่วคราวนะคะแต่ถามว่าใช้ตลอดไหมใช้ตลอดก็ดีนะแต่ว่าปอเป็นคนชอบเปลี่ยนโฟมไปเรื่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้จะใช้โฟมตัวนี้อยู่ตัวเดียวโอเคนะคะแล้วก็ตอนล้างหน้าเนี่ยปอเป็นคนที่ติดอาบน้ำอุ่นมากแต่หน้าจะไม่ให้โดนน้ำอุ่นเลยจะให้โดนแต่น้ำเย็นเท่านั้นเพราะว่าเวลาโดนน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้ผิวยิ่งแห้งขึ้นทำให้เปิดผิวมากขึ้นฉะนั้นปอก็จะหยุดใช้น้ำอุ่นสักพักแต่จะอาบน้ำน้ำอุ่นแหละแต่ว่าจะอาบน้ำด้วยจะล้างหน้าด้วยน้ำเย็นมากกว่านะคะโอเคเวลาเปาล้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะ เปาก็จะใช้ ตัวนี้ ว่านหางจระเข้ ค่ะเป็นอะโลเวราเจลเนาะก็ภาษาไทยของเราก็คือว่านหางจระเข้อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ายาสามัญประจำบ้านเลยคือหมดไปแล้วอันนี้หมดไปแล้วอันนี้ก็มีอีกนะคะก็คือมันต่างกันยังไงคือสีเขียวคงเป็นสูตรทั่วไปส่วนนี้ก็เป็นสูตรเหมือน cool gel แบบ feeling แบบว่า เย็นหรือว่า มันก็ไม่ได้เย็นต่างกันมากนะแต่เขาบอกผิวที่มันโดนแสงแดดมาร้อนๆเลยอ่ะอันนี้โอเคก็มีเราก็มีติดบ้านไว้จนมันหมดนะคะคือว่านหางจระเข้นี่เหมือนเขาจะช่วยอะไรนะเหมือนเวลาเราเป็นแผลอ่ะเราก็จะว่านหางมาทาแบบประคบให้ไม่ให้มันอักเสบไม่ให้มันแสบให้มันแดงอะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนี้ใช้ได้เลยเวลารู้สึกแสบๆร้อนๆปอจะใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะแบบเหมือนกับผิวเรามันแสบมันแดงมันรู้สึกข้างในอ่ะเอาอันนี้ไปทาเลยจะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดอาการแสบแดงด้วยแล้วเมื่อวานนะคะปอก็ได้นะคะไปเจอตัวใหม่นะคะเป็น โบโนวาเจลเนี่ยค่ะเมื่อวานก็ ทาง วสันต์เขาแนะนำว่าตัวเนี้ยกำลังโอเคเป็น อะโลเวราเจลเหมือนกันล่ะค่ะก็น่าจะทำได้ คุณภาพแล้วนะน่าจะทำหน้าที่เดียวกันกับที่ใช้แต่ว่าอยากลองเปลี่ยนบ้างแล้วก็โอเครู้สึกว่ามันก็ น่าใช้เนาะก็เห็นเขาว่าดีก็เลยลองซื้อมานะคะคือเขาเรียกนะ ไออะโลเวราเจลซื้อติดบ้านไว้ดีที่สุดนะคะบางคนไม่เป็นสิวหรอกแต่ว่าซื้อเก็บไว้ดีที่สุดโอเคต่อมาปอก็จะใช้เป็นครีมนะคะครีมที่จะใช้ต่อไปก็คือเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะเอาณที่นี้เวลาเราเป็นสิวอะไม่ใช่ว่าคุยเป็นสิวเราจะต้องทาครีมสิวต้องนู่นต้องนี่อย่างเงี้ยแต่สิวในลักษณะเปาเนี่ยเขาเรียกสิวผดสิวผื่นใช่ไหมแล้วก็สิวแพ้สิวอะไรเงี้ยเปาจะ ไม่มีการใช้ยานะคะไม่มีการใช้ตัวยาที่มีกรดแรงๆอะไรเงี้ยอย่างบางคนเพื่อนเปาใช้คินดาเอ็มใช้เบนเซกอะไรเงี้ยนั่นคือ สิวอักเสบสิวมีหนองนะคะแต่สิวประเภทเปาเนี่ยไม่สามารถใช้อย่างนั้นได้เพราะยิ่งใช้ยิ่งแพ้แบบยิ่งแสบว่าหน้าจะยิ่งบางขึ้นฉะนั้นเปาก็จะเปลี่ยนมาใช้Physiogel Daily Moisturizer Therapy Cream นะคะนี่แต่ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกับที่ล้างหน้านะคะจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้ Isela นะคะมันคือ Moisturizer ที่แบบว่าช่วยให้แบบผิวหน้าแข็งแรงขึ้นไม่โฟกัสนะคะ มันคือครีมพี่หมีอะค่ะที่ถ้าใครเลยปอก็จะบอกอันนี้ดีนะมันคือครีมพี่หมีที่ปอชอบมากแล้ว คือว่าปอไม่สามารถหาไซส์เล็กอย่างนี้ได้ก็เลย ไปถามที่ร้านแล้วราคามันค่อนข้างสูงแล้วไปเจอตัวนี้อ่ะในราคาที่ถูกกว่าแล้วเขาบอกว่าทำหน้าที่เดียวกันแล้วในเมื่อเราซื้อโฟมล้างหน้าอะไรก็จะใช้คู่กันไปเลยนะคะก็Physiogel ตัวเนี้ยก็จะเป็นครีมเหมือนช่วยทำให้ผิวเนี่ยที่มันขาดความชุ่มชื้นแบบให้เขาเรียกนะให้มัน มีน้ำมีนวลมีไปซ่อมแซมส่วนที่มันขาดน้ำสึกหรอนะคะก็ทำให้ผิวโอเคนิ่มขึ้นดูสมดุลขึ้นโอเคนะคะ มาต่อมานะคะ ถ้าวันไหนมันแห้งจัดๆอะชื่อช่วงนี้ผิวมันกำลังแห้งอยู่กำลังแบบบอบบางเนี่ยมันแห้งจัดๆมันจะมีบางที่อย่างตรงนี้มันจะมีเขาเรียกอะไรนะผิวลอกผิวแบบดูแห้งไม่ไหวเราก็จะใช้ Bio Oil นะคะ จริงๆเนี่ย Bio Oil เปามักจะเอามาทาผิวที่แขนข้อศอกเงี้ยที่มันแห้งๆแต่ว่าเมื่อถึงเวลานี้แล้วอ่ะมันตรงไหนที่แห้งก็จะแต้มแต้มแต้มไปนะคะอันนี้จะช่วยเรื่องรอยแผลเป็นช่วยปรับสมดุลแบบปรับสีผิวด้วยนะคะแต่ว่าอันนั้นเห็นผลที่ตัวนะเพราะใช้กับตัวบ่อยแต่ว่านี้ก็เริ่มมาใช้กับหน้าบางจุดแล้วเพราะบางครั้งอ่ะมันแตกมันแหงเกินไปมันไม่ไหวนะคะแล้วก็ ต่อมา ทุกครั้งที่เวลาแบบ กลางวันช่วงกลางวัน จะออกไปไหนอ่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เปาเขาเรียกนะ งดแต่งหน้าเลยเรียกว่างดแบบว่าไม่โบกรองพื้นไม่ อะไรแบบบางคน มันก็ยากเนอะการแบบไม่แต่งหน้าออกจากบ้านเหมือนกันเปลือยออกไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบบางคนมันแต่งจนชินอะอย่างเปาแต่งจนชินแล้วแบบมาอยู่บอกว่างดแต่งหน้าเลยเหรอมันก็ทำไม่ได้จริงไหมคะก็ แต่ปองดในที่ของปอคือว่าปอจะไม่โบก รองพื้นจะ ไม่มีการทา BB ไม่มีการทา CC ไม่มีการทารองพื้นไม่มีการทา cushion ไม่มีการทาอะไรทั้งสิ้นนะคะแต่ปอจะไม่ลืมการทาครีมกันแดดเด็ดขาดยิ่งผิวเราเป็นอย่างนี้นะคะและยิ่งแดดประเทศไทย เหมือนพระอาทิตย์อยู่ตรงหน้าเราขนาดนี้เราก็จะต้องทาครีมกันแดดฉะนั้นปอก็จะมาใช้ครีมกันแดดตัวนี้จริงๆปอใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะคะอันนี้เป็น Biore UV นะคะก็ โฟกัสสิคะ นะคะแบบ หน้าตาประมาณนี้จริงๆเขามีหลายสูตรแต่ที่เปาอ่ะชอบสูตรนี้เพราะว่าส่วนนี้เวลามัน อะไรนะเวลามันทามันเป็นสีเนื้อใช่ไหมคะเนี่ย เป็นสีเนื้อเนื้ออย่างนี้ปุ๊บทามันก็เหมือนกันแบบ มันก็แบบปรับสภาพผิวปรับสีผิวของเราอ่ะไปอีกนิดนึงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนลดขั้นตอนการทา BB ได้นะคะแต่ถ้าช่วงนี้ใครเห็นแบบเฮ้ยเห็นสิวเห็นอะไรเงี้ย ทำใจอ่ะมันทำใจอย่างเดียวที่แบบว่า ไม่สามารถจะทาอะไรหนาๆได้คือเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอนะคือมันเป็นสีเนื้อแล้วคือ SPF มัน 50 PA บวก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 มี4บวกมีหลายบวกเชียวนะคะก็โอเคพอจะต้องทานี้ทุกครั้งหลังจากที่ออกจากบ้านนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถออกไปทั้งเผชิญหน้ากับแสงแดดขนาดนี้ได้นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้แหละแทนรองพื้นแทนทุกอย่างเลยแล้วก็ทริคการแต่งหน้านะคะแบบว่าในเมื่อปอบอกว่าเอ้ยห้ามแต่งหน้าออกจากบ้านบางคนแบบเฮ้ยทำได้ไงแบบอย่างปอก็ให้ออกไปสภาพนี้แบบ มันก็นิดนึงเนาะแบบไปเที่ยวก็นิดนึงก็จะทาตัวนี้ จะเขียนคิ้วเพราะปอเป็นมนุษย์ที่ไม่มีคิ้วคิ้วน้อยอ่ะใช่ไหมเป็นมนุษย์คิ้วน้อย อ่ะแล้วก็ ปอก็จะไม่แต่งตาด้วยเช่นกันเพราะว่าตาช่วงนี้กำลังจะบอบบางแต่ปอก็จะเป็นใช้นี้เขียนคิ้วแล้วก็ทาปากสีให้มันสดใสขึ้นนะคะนี่คือเป็นทริคการแต่งหน้า <laughs> ช่วง summer ช่วงหน้าพังนะคะใครที่แบบว่าอดใจไม่ไหวก็เอา แต่งประมาณนี้ก็พอเนาะ แล้วก็ ช่วงระหว่างวันเนี่ยเวลาไปข้างนอกเนี่ยสมมุติว่าเราออกไปที่ร้อนๆจริงๆไม่ได้ไปเดินห้างบางคนชอบเดินจักรบางคนชอบเดินแบบ แค่นะที่ outdoor แบบว่าโดนแสงแดดเต็มๆเลยปอว่าจะต้องพกนะคะ น้ำแร่สเปรย์น้ำแร่นะคะฉีดระหว่างวันเพราะว่าบางครั้งเวลาเราออกไปสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเงี้ยบางครั้งมันแสบแล้วมันร้อนแล้วมันไม่ไหวแล้วก็จะใช้สเปรย์น้ำแร่นี้ฉีดระหว่างวันปอใช้ของ Q Paste นะคะแต่จริงๆนะปอไม่ค่อยแนะนำจริงๆนะปอใช้ของช่วงที่เป็นวันธรรมดาแต่ว่าเนื่องจากไม่ทันซื้อยังไม่ได้ทันซื้ออันใหม่ในช่วงนี้ที่บอกไม่แนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างมีกลิ่น มีกลิ่นน้ำหอมค่อนข้างแรงปอกะว่าถ้าปอฉีดจนหมดเมื่อไหร่ปอจะไปซื้อน้ำแร่เอเวียงจากเซเว่นเนี่ยแหละค่ะมาใส่นะคะฉีดให้ความชุ่มชื้นกับหน้ามา แล้วก็เวลากลับบ้านเนี่ย คือยิ่งผิวเราตอนนี้เราผิวแห้งผิวพังแล้วอ่ะ เราจะไม่ให้พังไปกับ การที่มีสิ่งสกปรกมาอุดตันหน้าสิ่งแรกเลย ก้าวกลับบ้านมาปุ๊บกลับเลยนะแบบว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะไม่มีการระเหยแบบเดี๋ยวก่อนนอนก่อนเล่นโทรศัพท์ก่อนก็จะต้องเช็ดหน้าด้วยนี่ค่ะอันนี้ปอใช้ของ MamyPoko นะคะแบบเช็ดตูดเด็กเสมือนว่าหน้าเราเป็นตูดเด็ก นะคะถึงนะก็ที่จริงอ่ะเขาเรียก paper wipe paper wipe แบบว่าเขาเรียกทิชชู่เปียกอ่ะปอก็จะใช้ไปเรื่อยแต่ว่าเมื่อวานเห็นแบบมันน่าใช้ดีอะไรเงี้ยก็เลยใช้มาคือกลับมาก็จะรีบเช็ดทุกอย่างออกให้หมดนะคะเพราะบางครั้งเราไปข้างนอกเนี่ยมันโดนฝุ่นเนาะมันโดนฝุ่นนู่นฝุ่นมอไซค์ฝุ่นในอากาศฝุ่น รถเมล์อย่างเงี้ยโอ้รถเมล์ฝุ่นดำเชียบางคนแบบเดินผ่าน ควันบุหรี่ควันนู่นนี่แบบ มันไม่โอเคเราก็ต้องกลับมาก็ต้องรีบเช็ดนะคะ แล้ว ก็จะทุกอย่างก็จะวนลูปไปเหมือนเดิมก็จะกลับไป ใช้สิ่งที่ปอใช้ล้างหน้าด้วย Physiogel อะไรอย่างเงี้ยใช้จนจบปุ๊บเราก็จะตบท้ายด้วย เคิร์ฟปอไม่เคยอ่านมันออกเลยแล้วมันก็ไม่มีภาษาไทยให้ปอด้วย อันนะคะปอก็จะจัดอยู่ใน skincare routine ที่ปอใช้ในทุกฤดูกาลเลยดีกว่าเพราะว่าปอรู้สึกว่าตัวเนี้ย มันอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบว้าวแบบวิ่งวิ่งดีขึ้นสารพัดสิ่งเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาใช้เนี้ยมันทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นผิวข้างในเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ช่วยปลอบประโลมได้อย่างหนึ่งอ่ะเราก็จะใช้ทั้งหมด3สิ่งในตอนคืนนะคะ ช่วงนี้ใช้อย่างนี้อยู่ อ่ะก็จะใช้อะโลเวล่า ครีมแล้วก็นี่นะคะในตลอด skincare ในตลอด summer ของปอจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่า อย่างที่บอกถ้าเรามีปัญหาสิวอะเราก็ควรใช้อะไรที่มัน อ่อนโยนบอบบางน้อยที่สุดนะคะไม่ต้องไปประโคมอะไรให้มันมากมายอ้ออย่างหนึ่งเพิ่งเห็นอันนี้คือ scar gel นะคะสำหรับลดรอยแผลเป็นยิ่งช่วงนี้นะคะถ้ามันเป็นสิวเนี่ยเราอย่าไปกดอย่าไปบีบเพราะมันบีบไม่ออก เข้าใจไหมมันบีบไม่ออกก็เลยจะต้องใช้แบบเวลามันเป็นตุ่มๆเป็นแบบเป็นรอยเป็นสะเก็ดไปแล้วอ่ะก็ต้องใช้ scar gel นะคะเพื่อไม่ให้เป็นรอยแผลเป็นที่สืบเนื่องอยู่กับเรานานโอเคก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสำหรับ skincare ช่วงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วดูซิว่า ปอจะผ่านช่วงนี้มันไปได้ยังไงนะคะเดี๋ยวปอจะมีการแปะรูปอย่างที่บอกไปแปะรูปปัญหาช่วงนี้แล้วก็ดูนะว่าอีกเดือน2เดือนอีกกี่วันเนี่ยปอจะกลับมาหน้าใสเหมือนตลอดทั้งปีได้หรือเปล่านะคะก็อยากจะฝากทุกคนที่ บางคนเป็นสิวอุดตันเปาอาจจะไม่สามารถช่วยตรงนี้ได้สิวฮอร์โมนเปาอาจจะไม่สามารถ รู้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าใครที่มีปัญหาผิวติดสเตียรอยด์นะคะ หรือผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้ครีม หรืออะไรก็ตามที่จำพวกนี้ที่ผิวแบบว่าเกิดจากการแพ้สิวผดสิวผื่นด้วย สิวพวกเนี้ยขอให้ทุกคนนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าสูตรที่เปาได้มาจริงก็เป็นสูตรจากคนที่แบบผิวติดสเตียรอยด์ด้วยนะคะ ตอนแรก ฉะนั้นการใช้อะไรที่มันอ่อนโยนที่สุด น้อยที่สุดนะคะดีที่สุด less is more นะคะ แล้ว อย่างที่เปาโชว์ไปทั้งหมดเนี่ยนี่คือสิ่งที่ ใช้ได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะ สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาบูธวสันต์นะคะ ไม่มีเขาเรียกนะ ไม่มีตัวยาที่แรงเกินไปนะคะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นดูแลผิวนะคะ ก็สามารถเริ่มด้วยชุดพวกนี้ได้ แล้วก็มาดูกันเนาะว่าอีกกี่เดือนจะกลับไปเหมือนเดิม โอเคค่ะ ส่วนใครมีปัญหาสิวประเภทนี้สามารถ inbox เข้ามาถามได้เลย เพราะว่าเราจะประสบไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ต้องฝากไปก่อน เหนื่อยมากเลยไม่เคยพูดเยอะขนาดนี้ในคลิปวิดีโอนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วก็สวัสดีค่ะ